เดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวจะพามารีวิวนะคะ เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นครึ่งนะคะ อยู่ถนนติดถนนเส้นนี้เลยนะคะ เข้ามาจากถนนพุทธมณฑลสายห้านะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย ที่ถนนรถวิ่งอะค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนั้นเป็นถนนพุทธมณฑลสายห้าค่ะ ก็เข้ามานะคะ เพียงไม่กี่สิบเมตรนะคะ ก็ จะเห็นตึกอยู่ติดถนนนะคะ หันหน้าติดถนนห้องมุมแบบนี้นะคะ สามชั้นครึ่งค่ะ นี่ก็เป็นถนนนะคะ ตึกของเราจะอยู่ต้นต้นซอยเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูพื้นที่ภายในกันนะคะ เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นครึ่งนะคะ แล้วก็ชั้นบนเนี่ยจะมีชั้นดาดฟ้าด้วยนะคะ เป็นห้องมุมแบบนี้เลยนะคะ ก็ขนาด หน้ากว้างอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ แล้วก็ลึกเข้าไปเนี่ยความลึกของช่วงตึกประมาณ สิบหก เมตรครึ่งค่ะ เป็นห้องกระจกนะคะ ประตูเป็นบานสไลด์เลื่อนกระจกใสนะคะ ห้องริมนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะที่เป็นพื้นที่จอดรถตรงนี้ค่ะ จากตรงนี้ไปนะคะ ช่วงปูนนี้นะคะ ก็ประมาณ ห้า เมตรนะคะ แล้วก็ตรง เป็นห้องกระจกนี้นะคะ ตรงนี้ก็ประมาณเมตรหนึ่งนะคะ ปูกระเบื้อง หน้ากว้าง สี่ เมตรค่ะ เป็นห้องมุมแบบนี้นะคะ อันนี้เขาทำหลังคาเชื่อมต่อกัน ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในนะคะ พื้นที่ด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ ก็เป็นห้องกระจกนะคะ เป็นประตูเปิดปิดบานสไลด์เลื่อนนะคะ อันนี้ก็เข้ามานะคะ พื้นที่ ฝ้าเพดานโถงสูงมาก หน้ากว้างอยู่ที่ สี่ เมตรนะคะ จริงๆแล้วกำแพงสีดำๆนั่นนะคะ จริงๆก็เปิดทะลุได้นะคะ ทีนี้เขาปิด กั้นเป็นห้องนะคะ ก็เลยต้องมาออกประตูนี้นะคะ ประตูด้านข้างนี้ค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นประตูบานสไลด์เลื่อนหมดเลยนะคะ อันนี้คือชั้นล่างพื้นที่ของชั้นล่างนะคะ ตึกอยู่ห้องมุมค่ะ ก็จะมีประตูด้านข้าง เป็นประตูกระจกบานสไลด์เลื่อนเปิดปิดสอง สองด้านเลยนะคะ พื้นที่ด้านข้าง นี่ค่ะ เป็นห้องกระจกล้อมรอบแบบนี้นะคะ ด้านกำแพงนี้ก็เป็นกำแพงทึบค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปออกประตูด้านข้างเพื่อจะไปห้องด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นฝ้าเพดานสูงตรงนี้นะคะ เป็นห้องโถง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูพื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็ออกประตูด้านข้างแบบนี้ค่ะ ความลึกของช่วงตึกค่ะ ประมาณ สิบหกเมตรครึ่งนะคะ ก็เราจะมาเข้าประตูนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตึก ด้านข้างนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านนอกก่อนนะคะ ภายนอกเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ด้านหลังตรงนี้สองเมตรครึ่งนะคะ ช่วงระหว่างสองตึกเนี่ยค่ะ ที่เชื่อมต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ด้านนี้เขาจะทำเป็นห้องครัวนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน อันนี้เป็นประตูเหล็กนะคะ เปิดปิดสองชั้นเลยนะคะ ด้านข้างก็ เนี่ยค่ะ ก็คือตรงนี้เขาก็ต่อเติมเป็นห้องครัว มีห้องน้ำค่ะ ชั้นล่างหนึ่งห้อง แบบนี้นะคะ มีเคาน์เตอร์ครัว นี่ก็ เป็นห้องครัวนะคะ อันนี้จะถ่ายรีวิวให้ดู รอบๆนะคะ โดยละเอียดเลยนะคะ พื้นก็ปูกระเบื้องทุกชั้นค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ตรงห้องครัวนะคะ ชั้นล่างก็จะมีร่องระบายอากาศ ตรงนี้ค่ะ ผนังเนี่ยที่เป็นสีขาวๆดำๆเนี่ยค่ะ จริงๆเราก็ เป็นไม้อัดนะคะ เราก็เปิดตีทะลุกันมาได้นะคะ ทะลุจากห้องข้างหน้าด้านหน้าค่ะ ทีนี้เขาปิดกั้นเพื่อไว้เก็บของนะคะ ปัจจุบันนี้ ตีทะลุมานี่ก็ ประมาณ สิบสอง เมตรได้นะคะ จากด้านหน้ามาถึงตรงบันไดเนี้ยค่ะ แล้วก็อันนี้ขึ้นเป็นบันไดขึ้นชั้นสอง ตรงนี้ก็จะเป็นครัว หมุนให้ดูรอบๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะถึงบันไดก่อนแล้วก็จะไปทะลุครัว เดี๋ยวเราขึ้นบันไดชั้นสองกันเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองนะคะ บันได อ่าเขาก็ปูกระเบื้องไว้ทุกชั้นอยู่แล้วค่ะ พื้นที่ชั้นสองนะคะ ก็ จะเป็นห้องโล่งๆค่ะ ห้องโถงโล่งๆนะคะ ส่วนด้านที่เป็น หน้าต่างบานสไลด์เลื่อนเป็นกระจกอันนี้ค่ะ ก็ เปิดปิดนะคะ ไว้เป็นชั้น อันนี้เป็นเป็นพื้นที่ชั้นลอยอะเหมือนชั้นลอยนะคะ ก็จะ มองเห็น ด้าน ล่างนะคะ นี่แบบนี้นะคะ เป็นหน้าต่างค่ะ บานสไลด์เลื่อนเป็นกระจก อันนี้ก็เหมือนเป็น อันนี้เป็นชั้นลอยนะคะ นี่บันไดนะคะ ก็จะเป็นห้องโล่งๆโถงๆโล่งเนี้ยค่ะ แล้วก็บันไดขึ้นด้านซ้าย แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น หนึ่งห้องนะคะ กั้นเป็นห้องได้นะคะ ก็ด้านข้างก็จะมีหน้าต่างกระจกบานสไลด์เลื่อนแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเก็บของค่อนข้าง จะเยอะนิดนึง ก็รีวิวไปตามสภาพนะคะ ณ ปัจจุบันตอนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเคลียร์ของออกก็จะดูโล่งเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดู อันนี้เป็นพื้นที่ชั้นลอยนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองกันต่อนะคะ เมื่อกี้เราบอกขึ้นชั้นสองเนาะ แต่อันนี้อยู่ชั้นลอยอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองนะคะ พื้นเป็นกระเบื้องหมดทุกชั้นค่ะ ชั้นสองพื้นที่ชั้นสองนะคะ ก็จะมีด้านหน้าเนี่ยกั้นเป็นหนึ่งห้อง นี่ค่ะ ก็ขนาดสี่คูณสี่ได้นะคะ แล้วก็มีหน้าต่างบานสไลด์เลื่อนเป็นกระจกค่ะ ซึ่งอยู่ด้านติดถนนเลยนะคะ อันนี้เป็นห้อง ที่อยู่ด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ มีห้องน้ำนะคะหนึ่งห้อง เป็นพื้นที่ของชั้นสองนะคะ ตรงนี้เป็นบันได ก็ชั้นสองก็จะมีห้องน้ำนะคะหนึ่งห้อง อ่า ห้องน้ำนี่ค่ะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นมีหน้าต่างระบายอากาศ มีเหล็กดัดบานสไลด์อ่าหน้าต่างเป็นกระจกบานสไลด์เลื่อน เดี๋ยวขึ้นไปดูพื้นที่ชั้นสามกันเลยนะคะ ไปค่ะ ขึ้นไปดูชั้นสามกันนะคะ บันไดขึ้นชั้นสาม พื้นที่ชั้นสามนะคะ แบบแบบก็จะเหมือนชั้นสองค่ะ ก็จะมีหนึ่งห้องนอนนะคะ ที่ซึ่งอยู่ด้านหน้า ติดถนน ขนาดสี่คูณสี่นะคะ เป็นห้องนอน แบบนี้นะคะ นะคะออกมาก็เป็นห้องโถงโล่งๆแบบนี้ค่ะเบรกเกอร์ไฟมีทุกชั้นนะคะ เป็นบันได ชั้นสามก็จะมีห้องน้ำนะคะ หนึ่งห้องเช่นเดียวกันค่ะ เหมือนพื้นที่ชั้นสองเลยนะคะ อ่า ตอนนี้ก็ด้านหลังก็จะมีหน้าต่างเนี่ยค่ะ เปิดปิดเป็นบานสไลด์เลื่อนเช่นเดียวกัน นี่คือพื้นที่ของชั้นสามนะคะ หนึ่งนอนและหนึ่งน้ำค่ะ ส่วนชั้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไปอีกชั้นก็คือก็คือเป็นชั้นดาดฟ้าแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นดาดฟ้ากันนะคะ พื้นก็ยังเป็นปูกระเบื้องอยู่นะคะ ขึ้นไปตรงนี้นะคะ เป็นชั้นดาดฟ้าค่ะ สามชั้นครึ่งนะคะ มีชั้นดาดฟ้าอยู่ชั้นบนนะคะ อันนี้เป็นพื้นที่ชั้นบนนะคะ ชั้นดาดฟ้าเลย เดี๋ยวไปรีวิวบรรยากาศให้ดูนะคะ ตอนนี้จะแดดแรงหน่อย <laughs> อ่า นี่ค่ะ นี่เป็นพื้นที่ชั้นบนนะคะ มองเห็นถนนพุทธมณฑลสายห้าเลยค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นตลาดสดสายห้านะคะ นี่ค่ะ มองเห็นตลาดสดเลย เข้ามาจากถนนพุทธมณฑลสายห้าเพียงไม่กี่สิบเมตรนะคะ ตึกของเราอยู่ด้านหน้าเลยค่ะ ติดถนนหันหน้าออกถนนแบบนี้นะคะ มีรถวิ่งสัญจรไปมาทั้งวันเลย ทำเลดีนะคะ ค้าขายทำธุรกิจได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อยู่ห้องมุมด้วย อันนี้เป็นหมุนให้ดูรอบๆนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นตึกนี้นะคะ โรงพยาบาลมหาชัยสองค่ะ เนี่ยตึกนี้นะคะ เป็นโรงพยาบาลมหาชัยสอง มองเห็นวิวตึก แล้วก็รถวิ่งด้านล่างนะคะ นี่ก็ข้างบนเขาก็กั้นเหล็กประตูเหล็กไว้เรียบร้อยเลย นี่ก็ มีหลังคงหลังคานะคะ หลังคาแล้วก็เหล็กดัด นี่เป็นพื้นที่ชั้นบนสุดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นประตูสองชั้นนะคะ เป็นประตูเหล็กสองชั้นเปิดปิด ค่ะ ก็นี่นะคะ หากท่านใดนะคะสนใจนะคะ อาคารพาณิชย์สามชั้นครึ่งนะคะ ที่นี่ พุทธมณฑลสายห้าค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็วิวด้านบนเนี่ยจะมองเห็นโรงพยาบาลมหาชัยสอง ตรงนี้ก็จะเป็นไทยวัสดุ เส้นเพชรเกษม ตลาดสายห้า ก็ท่านใดนะคะ มองหาตึกนะคะ ทำเลดีๆติดถนนนะคะ แบบนี้ก็อาคารพาณิชย์นะคะ สามชั้นครึ่ง หน้ากว้าง สี่ เมตร แล้วก็ความลึกอยู่ที่ สิบหก เมตรครึ่งนะคะ ติดถนนห้องมุมเลย ทำเลนี่ติดถนนสายห้าแบบนี้นะคะ ก็สนใจนะคะ ติดต่อเหมียวเข้ามาได้นะคะ ที่เหมียว แอล ดี เอ็น ดอท property นะคะ สังกัดอยู่บริษัท Realty One Estate ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก สาม ศูนย์ สาม เก้า ห้า นะคะ นัดหมายชมตึกนะคะ ขอนัดแจ้งล่วงหน้าสักวันสองวันนะคะ หรือไม่โทรสอบถามเข้ามานะคะ ขอพิกัดหรือว่ารีวิว เราจะส่งรีวิวให้ดูก่อนที่จะมาดูตึกก็ได้นะคะ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามกันเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นด้านข้างนะคะของตึกนะคะ ที่เชื่อมต่อกันอีกตึกหนึ่ง ก็จะเป็นประตูเนี้ยค่ะ ประตูที่เปิดด้านข้างก็มีสอง ช่องเลย นี่ชั้นลอยข้างบนนะคะ นี่ก็เป็นประตูด้านหลังเข้าครัวค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้พื้นที่จอดรถนี่คือ เราจอดกับตึกนี้เหรอคะ จอดยังไงอะคะ แบ่ง
อันนี้เหรอ
อ่า
อันนี้ตามตามจริงเป็นเป็นที่นี่ดิที่โปที่แบบสาธารณะ
ฮะ อ่าที่เป็นที่เป็นที่